เอารถ ใหญ่เข้าไปเลยเพราะว่าสิปวดท้าย
อิหยังนี่หนุ่ย
เออเอารถเข้าไปรถ พาดยุง
ยุ่งหลาย
เข้าป่ายุงหลาย
ซ่อมกู
เอ้ยก็ได้เป็นตาป่าล่ะพี่น้องแล้วเบิ่งแล้วขึ้นไปย่างเบิ่งแล้ว <coughs>
ถ้าแม่นตัดอันนี้ไว้สิแค่อยู่ตัดน้ำมันโคตร
แม่นอยู่แม่ แม่ก็มาตัดให้แหน่ <laughs>
ก็มีแต่พระเจ้าอยู่หัวแล้วตัด
เออกับพระเจ้าอยู่หัว
หน่วยอันเฮ็ดเป็นบ่บุ
แม่ย่างเข้าไปเบิ่งแล้วมัน
ตัดออกไป
มันมันหลายคัก
มองอันคู่นั้นมันหกแล้ว
หกคือหยังนี่
ค่อยตัดไปแล้ว
ก็ค่อยตัดไปแต่ว่าหนูก็เลยบอกว่าเฮ็ดอันปลูกปลูกพืชการเกษตรของเฮาให้มันแล้วก่อน แล้วแล้วจั่งค่อย
ปลูกหยังล่ะ
ก็จั่งว่าคุยกันก่อน แล้วแล้วจั่งค่อย มาค่อยๆตัด ที่มันหกๆอยู่
หกเนาะ
พี่น้องเอ้ย
แต่อยู่มัน
เจ้าของบ่อยู่เป็นสี่ตัวนี้
แต่มันมีก็ดีอยู่
คุณชาญศักดิ์ทิ้งไว้ มีไผมาเฮ็ดให้เจ้าได้เฒ่าข้อยก็เฮ็ดบ่ไหวเด้นี่ <laughs> ค่ะพี่น้องอย่างนั้นก็สิได้ ขอตัวกลับก่อนก็จะลงกรุงเทพแล้วนะคะวันนี้ คุณยาย
อัน
ให้คุณยายนี่ล่ะมาตัดน่ะ
อัน
มาเฮ็ดให้ได้เด้อแม่เด้อ
มันบักเล็กบ่ปลูกอันต้นอัน เทียนทองอีหยังเอิ้น
ต้นสักทอง
สักติ
ที่เราปลูกไว้ใหญ่เบิดเลยได้แม่
อือ
ค่ะพี่น้อง
กูจื่อได้อยู่บักเล็กมาปลูก
ที่เรามามาปลูกต้นไม้ไว้ต้นสักทองนะคะพี่น้องแล้วมาปลูกอ้อมสวนเลยใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่ได้
ก็เป็นสิบปีแล้วเนาะที่เพิ่นบ่อยู่
มันบ่ได้ตัดอันนี่ให้ซื่อๆพื้น
เฮ้ย
ตารางนี่
อนิจจังทุกขังอนัตตาพี่น้อง
บอกบักหน่วยได้บ่
บอกแล้วบอกคุยกันเรียบร้อยแล้วให้มันมาเฮ็ด
ตัดให้มันแปลนลงหนอง
จ้าจ้าจ้าแม่โอเคปะ ขึ้นบ้านแล้วสิได้ไปอาบน้ำเก็บของ ไปกรุงเทพแล้วไปก่อนค่ะพี่น้อง